นี่คณะศิวพรศิลป์นะครับละครรำ ชุดนี้ชื่อชุด ฟ้อนชมเดือนนะครับ ดูแต่ละคนสวยงาม ผมให้ท่านดูนะครับ คนนี้ก็สวย
โอ้ เดือน
คนนี้ก็สวย
โอ้ เดือนดวง
เห็นไหมครับ โอ้น่ารักมากเลยครับ
ส่องเววา เลียดาว
คนนี้ก็สวย
เว หา
นี่กวางตัวเมื่อกี้แหละครับ
ดวงเดือนนี้นอ อโย จัน
คนนี้ก็สวย
ตรา
อันนี้นางเอกนะครับนางเอก
ชื่อ วิญญา หาไหนมาเทียมเท่า โอ้ เทพน้ำเจ้า ให้เศร้า ลมเย็นโอ้ เทพน้ำเจ้า ให้เศร้า ลมเย็น สุดสวยเลย
แต่ละคนสวยๆทุกคนเลยนะครับ
ด้วยนาลี ยามราตรี ที่จันทร์วันเพ็ญ ดวงเดือนยั่วยาว
เด็กๆนะครับ ไม่มีผู้ชายมารำเลย
เล่
มีแต่ผู้หญิง
ถ้า
ถ้ามีผู้ชายผมไปสมัครแล้วเนี่ย
เอ่ยงามเด่น หากเป็น หรือไทยอวดได้ ลันจวน หาก
นั่งก็ต้องนั่งตาม
หรือไทยยวน
มันเล่นอะไรของมันอีกอะ รำงี้ทุกๆวัน รำสวยมากเลยนะครับ สวยทุกคนเลยนะครับ โอ้โห จบแล้วนะครับ โอ้ฟ้อนชมเดือน โอ้ยังครับยัง จบแล้ว โอ้โห สุดยอดนะครับ